ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำสบู่ล้างมือครับ มีอุปกรณ์ดังนี้ เอ ดี ยี่สิบห้า
คุณสมบัตินะครับ เป็นสารลดแรงตึงผิวที่มีคุณสมบัติในการทำความสะอาดดี การระคายเคืองต่ำ นิยมใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง แชมพู สบู่เหลว น้ำยาทำความสะอาดครับ
โยน
ซี ดี อี
ซี ดี อี นะครับ เป็นการผสมของกรดไขมันจากน้ำมันมะพร้าว มีลักษณะกลิ่นลื่นหนืดครับผม
โยน
ที อี เอ
ที เอ นะครับ ใช้ในการความสะอาดเครื่องสำอาง กลุ่มชำระล้าง และสิ่งทอไต เอทาโนลามาย เป็นของเหลวใสหรืออาจเหลืองนิดๆ กลิ่นคล้ายแอมโมเนียครับ
โยน
โยน เปลี่ยนเป็นวางครับ
เดี๋ยวของแตก
ครับผม
ผงข้น
ผงข้นนะครับ เป็นผงที่ใส่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มความข้นหนืดของเนื้อผลิตภัณฑ์ครับ
ไป
วาง
กดมะนาว น้ำหอม น้ำเปล่า ขวดลิตร
ลิตรครึ่งครับ
ลิตรครึ่ง
มุกครับ
กรรไกรครับ เอาไว้ตัด เอ ดี ยี่สิบห้า
ครับผม
ตัดไป
ตะหลิวเอาไว้คนครับ
ครับ
อ่า
อันนี้เอาไว้
ใส่
ภาชนะเอาไว้ใส่ครับ
โอเคครับ
ครับเริ่มทำ
อันดับแรกนะครับ นำ เอ ดี ยี่สิบห้า ผสมกับหัวน้ำหอม คนให้เข้ากันครับ
เอ ดี ยี่สิบห้า
ขั้นตอนแรกครับ ตัด เอ ดี ยี่สิบห้า ใส่ลงกระมัง
หัวน้ำหอมครับ
ชอบหอมๆใส่เยอะๆเลยครับ หมดขวดได้ยิ่งดี อือหือ คนให้เข้ากันครับ
ครับคนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อย เราจะทำการ ต่อดิ
จากนั้นนำน้ำสะอาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ค่อยๆเทลงไปเบาๆ และคนให้เข้ากันครับ
ครับ น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ ค่อยๆเท
เบาๆลูกพี่ ลูกพี่เทขอบลูกพี่ลูกพี่เทมาชนขอบด้านข้างอะลูกพี่
เบาไปพี่เอ้ยเทไปเลย
เอาขวากขวดไปชนขอบด้านข้างอะน้ำสไลด์ลงมาพี่รู้จักน้ำตกไหมพี่รู้จักเคยเล่นน้ำตกไหม
น้ำตก
เออ
เออลูกพี่โอ้
เออค่อยเทไป
ก็จังหวะนี้ฟองมา โอ้ชิ ปล่อยเลย เทหมด
เทหมดเลย
ลูกพี่ไม่ฟังอ่ะ เบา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 กระชอกกระชอก
sound effect ได้ปะ อื้อหือ เรียบร้อยครับใส่น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมลงไป คนให้เข้ากันครับ ผมว่าเข้าแล้วแหละเข้าเข้าขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ
ขั้นต่อไปนำ ซี ดี อี และ ที เอ เอ ใส่ลงไปให้เข้ากัน
โชว์โชว์หน้ากล้องก่อน
พอถึง
โชว์โชว์หน้าแบบโชว์ใกล้ๆกล้องเลยอะ นี่นะครับ ซี ดี อี ที อี เอ
ใส่ทั้งคู่เลยใช่ไหม
ใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากัน
พอ อ่ะกูใส่
เตรียม
อื้อหือต้องสูงต้องอะไร
อืม
ครับหมดขวดนะครับโอเค
คนให้เข้ากัน
ไปได้ครับ
ทุกคน อืม
เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราคนเข้ากันแล้ว
ถ้าคนเข้ากันได้มันจะไม่เลื่อนกันครับ
ถามว่า
ผ่ามพาม ผมพาม อันนี้เป็นมุกนะครับผ่านไปแล้วหนึ่งช็อตนะครับ
เออ
อ่าเข้าสู่เนื้อหาสาระเลยครับเอาเอาเนื้อหาครับ
ครับผมต่อไปใส่น้ำกรดมะนาวใส่ลงไปครับผม
โอ้โหฝนตกใหญ่เลย
ตกแล้ววะ
หมดเลย ใส่เพื่ออะไรครับ อ๋อไม่ได้ถ่ายเลย
ใส่เพื่อเพิ่มความสะอาดครับ
ใช่ครับ
อือหือ
ฝนสาดอย่างเงี้ย
ฝนสาดด้วยครับ
ฝนสาด
อันนี้เป็นคลิปที่เลียวมากเลยนะครับ
สาดมาก
เต็มหลังเปียกฝนผมก็ยอม
อืม เพื่อสบู่ล้างมือของเราในอนาคต
ใช่ครับใช้เพื่อความคุ้มค่า
ครับคนครับคนครับจนกว่าคนจนกว่าเกล็ดได้นะครับ
เลียวมากฮะ
ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะโทรศัพท์จุ่มลงไปเพื่อดูว่ามีมีกรดเม็ดเมล็ดเหลือเหลืออยู่ข้างในหรือเปล่า ต่อไปครับ หลังจาก
หลังจากคนเสร็จแล้วนะครับเราใส่ผงข้นนะครับโดยค่อยๆโรยลงไปนะครับ
ผงข้น
ครับผมผงข้น
ในที่นี้
ค่อยๆโรยลงไป
ในที่นี้จะใส่หมดไหมครับ
ไม่หมดครับค่อยๆโรยลงไปแล้วถ้าเราคิดว่ามันข้นพอพอใจเราแล้วเราก็หยุดเติมใส่ทีละนิดแล้วค่อยคน
ทีละนิดครับอ่า
คนนะครับ
โอ้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มข้นนะครับ
เริ่มข้นครับ
เจ้มจนจัดเลยครับ
ตอนนี้เปียกด้วย เต็มแบบ แฉะมีแฉะมีเชิงกันบ้างนะวันนี้
วิวบรรยากาศก็พอใช้ได้นะครับ
ครับคนไปครับตอนนี้คนไป
ของแท้ครับ
วัดใจชายครับ ข้นพอหรือยังครับ
สบู่ตัวนี้นะครับใช้ว่าจะใช้ล้างมือได้อย่างเดียวนะครับ ใช้อาบน้ำก็ได้
ครับอะแดปได้ครับ
อันนี้เหนียวครับเหนียวไงครับลองคนดูความเหนียวนะครับ อืมนี่พอใจในความเหนียวหรือยังครับเนี่ย
อืมนี่ว่าน้ำราดหน้า ผมว่าอีกนิดนึงดีกว่าครับ
หน่อยหน่อยหน่อยครับ อ่า
ลูก
โอ้โห เจ็บหนักเลยครับเจ็บหนักเลย
มันเปียกมันเฟิร์นไปเลย
ประเด็นที่ผมถอดเสื้อเพราะว่าเสื้อผมต้องเปียก
ผมรู้อยู่แล้วครับว่าฝนมันจะตก
ฝนตก เสื้อกางเกงไม่เก็บเลยเหรอ ห้อยอยู่ข้างบนแล้ว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็แห้งใหม่
ขอให้มา
ผมว่าผมว่าเหนียวพอนะ
ได้ไหมครับพี่โท
ผมว่าน่าจะพอดีเลยนะครับเดี๋ยวนะกำลังพอดี
นะครับผม
พอเราได้ความข้นที่พอดีแล้วนะครับเราจะทิ้งรอพอมันหมดนะครับแล้วค่อยบรรจุใส่ บรรจุภัณฑ์ของเรานะครับ
ครับ มาไปยกไปเก็บได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบรรจุภัณฑ์ ที่
สบู่ที่หายเป็นฟองแล้ว
สบู่ที่หายเป็นฟองมาแล้วนะครับ ครับผมเริ่มกันเลยครับ
วางอย่างนี้ครับ วางไม่ได้ได้นี่ไปไปเดี๋ยวปากไว้มา
แดกได้หรอ
แดกได้
เสร็จแล้วมาตักแล้ว
ล้างให้ดีมันก็เป็นสบู่ล้างตัว ไม่ค่อยเทต้องพี่ล้นนะ
เฮ้ยเทฝั่งฝั่งนี้ฝั่งขวาฝั่งขวาถือถือถือฝั่งขวาจะเห็น เออ
ไม่ได้เป็นดาราไงไม่รู้มุมกล้องไง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาใช้สบู่ที่เราทำขึ้นเองนะครับเราจะมาล้างโชว์กันนะครับผม
ไปครับ
เริ่มแล้ว นี่นะครับบรรจุภัณฑ์ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วของสบู่เรา
ไปครับลองโชว์
อืมหอมนะครับ
อืมหอมหอมครับสูตรนี้น้ำหอมยิ่งดีกลิ่นลาเวนเดอร์
หอมหอม ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
อืม
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง การลดค่าใช้จ่ายของเด็กหอ โดยปลูกต้นต้นทานตะวันไว้ทานเองครับ ครับ เรามาพูดถึงอุปกรณ์กันเลยดีกว่า ครับ เม็ดทานตะวันครับ แล้วก็ ขุยมะพร้าวนะครับ ภาชนะที่นำไว้บ่มเพาะนะครับ แล้วก็ภาชนะที่นำไว้ปลูกเนาะ แล้วก็กระดาษทิชชู่ครับ ครับ เราพูดถึงวันแรกกันเลยดีกว่า ครับ วันแรกนะครับนำเมล็ดทานตะวันไปตากแดดนะครับ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ครับ ขั้นตอนที่สองนะครับนำเมล็ดทานตะวันลงไปแช่ในน้ำนะครับ ระยะเวลาประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงครับ และนะครับนำเมล็ดทานตะวันนั้นมา บ่มเพาะนะครับ ในภาชนะที่เราจัดเตรียมไว้นะครับ คือใช้กระดาษทิชชู่รองไว้ชั้นแรกครับ และนำเมล็ดทานตะวันลงไปครับ แล้วก็นำกระดาษทิชชู่อีกชั้นมาปิดครับ สังเกตดูว่าราก ของเมล็ดทานตะวันนั้นจะออกมาไหมนะครับ แล้วก็จากรูปนะครับจะสังเกตได้ว่ารากของเมล็ดทานตะวันนั้นออกมานะครับ เพราะว่านะครับเราใช้การบ่มเพาะระยะเวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ถึงรากจะออกมาครับ จัดเตรียม ดินนะครับ และภาชนะและเมล็ดทานตะวันนะครับ ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ที่จะเพาะปลูกครับ โดยที่นำดินลงไปวางไว้ชั้นแรกครับ และนำเมล็ดทานตะวันที่มีรากแล้ว วางลงไปต่อนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นำ ขุยมะพร้าวหรือดินนะครับ มาปิดไว้นะครับ และสังเกตการเจริญเติบโตครับ ครับ จากรูปนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่า เมล็ดทานตะวันของเรานั้นมีการเจริญเติบโตนะครับ จากรากถึงใบ มีระยะประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ สังเกตว่าต้นทานตะวันของเรานั้น โตพร้อมที่จะได้รับประทานหรือยัง นะครับ จากรูปนี้ใช้ระยะเวลา ตั้งแต่เริ่มบ่มเมล็ด ถึงการเจริญเติบโตนี้นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ หก วันนะครับ ครับ และวันที่เจ็ดก็จะพร้อมรับประทานนะครับ ครับ เรามาพูดถึง สรรพคุณของต้นทานตะวันกันนะครับ ต้นอ่อนทานตะวันนั้นเป็น เป็นผักที่ ได้รับความนิยมครับ และรสชาติอร่อยนำมาทำอาหารได้หลากหลายนะครับ ทั้งทานได้แบบสดๆ และนำไปปรุงสุกนะครับ ต้นอ่อนทานตะวันหนึ่งถ้วยนะครับ จะอยู่ประมาณ แปดสิบห้า กรัมนะครับ จะให้พลังงานอยู่ที่ สี่สิบห้า แคลนะครับ โดยที่จะเป็นพลังงานจากไขมัน สามสิบห้า แคล เนื่องจากต้นอ่อนของทานตะวันนั้นจะมีไขมันอยู่ประกอบด้วย ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน และไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวนะครับ ซึ่งไขมันที่อยู่ในต้นอ่อนทานตะวันนั้นล้วนแต่เป็นไขมันที่มีประโยชน์นะครับ ต่อร่างกาย ที่ช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีคาร์โบไฮเดรต ไฟเบอร์ โปรตีน แคลเซียม และธาตุเหล็กสูงอีกด้วยนะครับ สารอาหารพวกนี้นะครับ มีสรรพคุณและคุณสมบัติช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆมากมายนะครับ เช่นโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคอ้วน และช่วยบำรุงเซลล์สมองนะครับ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ ช่วยบำรุงผิว บำรุงสายตา และการป้องกันการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับ จึงช่วย ชะลอความแก่ชราได้ครับ ครับ หลังจากนี้เราจะมาชวนให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ปลูกต้นทานตะวันไว้ทานเองนะครับ เพื่อลดการ ใช้จ่ายของเด็กหอได้นะครับ
ครับนี่นะครับคือผลผลิต ของผมนะครับ คือเม็ดทานตะวันที่ผมปลูกในระยะเวลาประมาณเจ็ดวันนะครับ ครับก็จะมากินให้ดู กินสดๆนะครับ นี่ สามารถทานได้จริงนะครับ นี่ นี่ครับ
มาสรุปโครงการลดค่าใช้จ่ายของเด็กหอนะครับ โดยผมปลูกต้นอ่อนทานตะวันไว้ทานเองนะครับ ครับ
ต้นทุนในการซื้อนะครับหนึ่งชุดจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท โดย ยี่สิบห้า บาทนั้นนะครับ ประกอบไปด้วยเมล็ดทานตะวันครับ ดิน และ
น้ำลมไฟ
น้ำ ต่อครับ และน้ำนะครับ น้ำนี่เป็นน้ำจากหอผมนะครับ คือการที่เราใช้น้ำน้อยๆนะครับ
อ่า
แต่อยู่การที่ประหยัดของเราด้วย
ใช่ครับ
ครับผม ปลูกสำเร็จแล้วนะครับหนึ่งชุดนะครับ ทานได้ สามครั้งครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกกินเวลาไหนบ้างนะครับ ใน ยี่สิบห้า บาทนั้นนะครับ ตกเฉลี่ยเราจะประหยัดไปได้ถึง หนึ่งร้อย บาทต่ออาทิตย์ครับ ครับผม
ครับส่วนของผมนะครับเป็นสบู่นะครับ สบู่ที่เราทำนั้นนะครับ สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผม
เพราะชุดสบู่ล้างมือที่เราได้ทำนั้นใช้งบประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ซึ่งได้ประมาณ สามจุดห้า ลิตรนะครับ ถ้าถ้าเราไปซื้อสบู่เหลวตามร้านทั่วไปนะครับ ร้านค้าทั่วไปก็จะตกขวดละ เก้าสิบ บาทครับ ได้ประมาณห้าถึง ห้าร้อยถึงหกร้อยมิลลิลิตรนะครับ จะตกลิตรละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ ซึ่งถ้าต้องการ สามจุดห้า ลิตรนะครับ จะเสียเงินประมาณ หกร้อย บาท ซึ่งเราจะสามารถสามารถประหยัดเงินได้ถึงประมาณ สี่ร้อย บาทเลยนะครับ และสบู่ของเรานั้นยังสามารถทำมาใช้อาบน้ำได้ด้วยนะครับผม ซึ่งผมได้ทดลองแล้วสรุปนะครับ สบู่ที่เราจัดทำขึ้นนั้นนะครับ สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้จริงครับผม